สวัสดีค่ะ นักเรียนต้นทางแล้วก็นักเรียนปลายทางนะคะทั้งของโรงเรียนวังไกลกังวลเอแล้วก็โรงเรียนปลายทางที่อยู่ หลายๆจังหวัดนะคะที่กำลังเรียนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมกับ มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะวันนี้เราก็พบกันอีกนะคะ ในชั่วโมงสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเด็กๆได้หยุดไปพักผ่อนสองวันนะคะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเด็กๆไปทำอะไรมาบ้าง ไปเที่ยวไหนมาบ้างมีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหรือเปล่าคะ มีไหมคะ วันนี้วันนี้ห้องไหนเข้าห้องออกอากาศเอ่ยห้องสองอ่าห้องสองนะคะอ้าว ได้พักผ่อนสองวันคือวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะแล้วได้ไปเที่ยวไหนมาบ้างอ่าน้องอุไรวันเดี๋ยวขอไมค์ตัวนี้อ่าน้องมารับไมค์ไปลูก น้องอุไรวันนะคะคุณครูมีการบ้านเมื่อวันศุกร์ใช่เปล่า แล้วเสร็จหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะให้เอามาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างอ่ะน้องอุไรวัน หยุดสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์น้องไปทำอะไรมาบ้างคะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ไปโลตัสจ้ะ
ไปไหนนะ
ไปโลตัสค่ะ
ไปโลตัสไปซื้ออะไรเอ่ย
ไปซื้อของค่ะ
ไปซื้อของแล้วไปซื้อแล้วไปทำอะไรอีก ที่โลตัสเนี่ย น้องเอาไมค์ไว้ใกล้ๆจะได้เสียงดัง อ่าน้องหันหน้าไปทางนั้นแหละเพื่อนปลายทางจะได้มองเห็นว่าน้องอุไรวันคนเก่งแห่งห้องสามทับสองนะคะ อ่าน้องไปโลตัสมาน้องไปโลตัสน้องไปซื้อของแล้วน้องไปทำอะไรมาอีก มีไหมคะ อ่าบอกนึกนึกไม่ออกคนอื่นฟังเพื่อนเลยเดี๋ยวใครมีเรื่องจะเล่าให้เพื่อนฟังนะคะคุณครูให้เวลาสองนาที
ไปเล่นโบว์ลิ่งค่ะ
ไปเล่นโบว์ลิ่งที่ไหนคะ
ที่โลตัสชั้นสามค่ะ
อ๋อ อะไรอ๋อที่โลตัสชั้นสามไปกับใครอะลูก
ไปกับน้าค่ะ
อ๋อแสดงว่าการไปเล่นโบว์ลิ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะเพราะว่าเป็นไงคะจะต้องใช้ลูกโบว์ลิ่งใช่ไหมคะแล้วก็เป็นไงคะโยนใช่ไหมคะอ่าก็เป็นการออกกำลังกายมีอีกไหมมีอะไรจะเล่าให้เพื่อนฟังไหมคะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะปรบมือให้น้องอุไรวันคนเก่งค่ะ ไหนใครจะมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก มีไหมคะ ไม่มีเลยแสดงว่าไม่ได้ไปไหนกันเลยใครอยู่บ้านทำการบ้านอ่านหนังสือบ้างมีไหม อ้าวน้องชานนท์ เอาส่งมาให้น้องชานนท์น้องชานนท์อยู่บ้านเหรอคะทำอะไรบ้าง
อ่านหนังสือครับ
อ้าวน้องหันหน้าไปทางนู้นเลยวันนี้น้องแต่งตัวเต็มเครื่องแบบเลยนะคะวันนี้เราแต่งชุดพิธีการนะคะเพราะว่าเป็นวันจันทร์ต้นเดือนนะคะอ่าน้องอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยทำอะไรบ้าง
อ่านหนังสือครับ
อ่านหนังสือทำอะไรอีก
ทำงานบ้านครับ
ทำการบ้านทำงานบ้านและการบ้านที่ครูให้เสร็จไหมคะ
เสร็จครับ
เสร็จนะคะแล้วทำอะไรอีกคะ หมดยัง หมดแล้วอ่ะปรบมือให้น้องชานนท์ค่ะนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะอยู่บ้านอ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้านทำงานบ้านคนอื่นมีอีกไหม มีอีกไหมคะเอากลุ่มนี้สักคนหนึ่งน้องหัตถยาใช้ไม้ตัวนี้ น้องหันหน้าไปด้านนู้นเลยเพื่อนๆจะได้เห็นหน้ากัน นะคะ น้องแนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหัทยาเพชรย้อยค่ะ
อ่าเสาร์อาทิตย์หยุดสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์น้องไปทำอะไรมาบ้าง
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านทำอะไรคะ
ทำการบ้าน อ่านหนังสือช่วยงานบ้านพ่อแม่
อ๋ออยู่ อยู่บ้านอ่านหนังสือช่วยทำการบ้านทั้งการบ้านตัวเองและงานบ้านของคุณพ่อคุณแม่เหรอคะ
ค่ะ
อ่ามีอีกไหม อ้าวปรบมือให้น้องหัตถยาค่ะเก่งมากๆเลย
ไม่มีแล้วค่ะ
นะครับเอ่อ โรงเรียนหยุดให้วันเสาร์และวันอาทิตย์นะเป็นวันที่เด็กๆจะได้พักผ่อนอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ ศูนย์การค้าหรือไปเที่ยวชายทะเลหรือว่าแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะพาไปหรืออาจจะพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะแต่อย่าลืมหน้าที่ของเด็กๆก็คือเรามีภาระงานในเรื่องของการเรียนเราก็ต้องดูแลทำการบ้านนะทำงานที่รับมอบหมายนะคะที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคุณครูนั้นวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์คุณครูก็พานักเรียนมัธยมไปถ่ายทำรายการศึกษาทัศน์มานะคะที่อำเภออัมพวาส่วนวันอาทิตย์คุณครูก็ทำงานบ้านแล้วก็พักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมไปดูซิวันนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง วันนี้มีนิทานนะ ที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆถึงสามเรื่อง เด็กๆต้องตั้งใจฟัง